จากสถานการณ์ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้น และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ดังนั้น คลินิกเบาหวานและโรคเมตาบอลิก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จึงได้จัดกิจกรรมวันเบาหวานโลก ประจำปี 2568 ฟิตร่างกาย ฟิตชีวิต พิชิตเบาหวาน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และความสำคัญเกี่ยวกับโรคเบาหวาน พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนตรวจสุขภาพโรคเบาหวานประจำปี ทั้งยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการป้องกันโรคเบาหวาน และหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเอง เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ ลีลาอุดมลิปิ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยทีมแพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์ ต่อมไร้ท่อ และเมตาบอลิก นักวิทยาศาสตร์การกีฬา และนักกำหนดอาหารวิชาชีพเข้าร่วมในงาน เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพ
เพราะฉะนั้น
พูดถึงงานกิจกรรมวันนี้ที่เกิดขึ้นในภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ของน้องบูนะคะแนะนำให้ ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานโปรตีนมัทฉะดีไลท์เนี่ยยังไงบ้างคะจริงๆแล้วเรานำเสนอเมนูนี้ออก
ค่ะก็เนื่องจากวันเบาหวานโลกปีนี้นะคะก็มีแคมเปญทั่วโลกของเราก็คือ Diabetes with
มานะคะเพื่อหนึ่งจะ
the Workplace นะคะ เพราะฉะนั้น
ช่วยในการคุมเบาหวานด้วยนะคะกับที่สองก็คืออาจจะช่วยในการคุมน้ำหนักได้
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาก็คือเป็น ฟิตร่างกายฟิตชีวิตพิชิตเบาหวานค่ะเพื่อเชิญชวนให้
คุมน้ำหนักหรือ ก็คือเราจะเอาหนึ่งสูตรเลยที่ทุกคนมาในวันนี้นะคะคุณสมบัติกินแทนมื้ออาหารเลย
วัยทำงานของเราทุกคนนะคะหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะเพื่อ ต่อสู้กับโรคเบาหวานแล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานค่ะ
เพราะว่าเราหนึ่งสูตรที่เราปั่นนะคะ จะได้เพียงแค่ 265 กิโลแคลอรี่และยังได้
ไฮไลท์พิเศษของกิจกรรมวันนี้ครับมีอะไรบ้าง
ก็มีทั้งเสวนาบนเวทีนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกาย
โปรตีน 20 กรัมเลยค่ะก็คือออกกำลังกายแล้วโปรตีนต้องถึงเนาะแล้วก็โปรตีนต้องเพียงพอกับการที่ร่างกายเราด้วย
การตรวจสุขภาพตานะคะ
อันนี้ก็จะถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยแถมมีทั้งไขมันดีทั้ง
แล้วก็การดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยเบาหวานค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีซุ้มกิจกรรมค่ะว่าจะเป็นกิจกรรมในการ
ไฟเบอร์แล้วก็มีการเคี้ยวรสชาติกิน ได้เลย
คัดเลือกอาหารเบาหวานที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ
ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
กิจกรรมการตรวจสุขภาพตาตรวจสุขภาพเท้าค่ะ
ก็ถ้าใครยังไม่ชิมนะคะเดี๋ยวเราจะมี sample ให้ที่บูธของ
การ เลือกรองเท้าเบาหวานค่ะ
ทีมโภชนาการนะคะ
แล้วก็การตรวจออกกำลังกายค่ะว่ามีปริมาณไขมันกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นสามารถไปชิมได้ค่ะ ถ้าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยการที่เรากินเพียง
ปัจจุบันครับมีแนวทางการป้องกัน
265 แคลอรี่ได้โปรตีน 21 กรัมนะคะ
เบาหวานอะไรยังไงบ้าง
ถือว่าเป็น
ก็
ในความ
option ที่ดีมากๆสำหรับคนที่จะกิน
ส่วนใหญ่แล้วการรักษาเบาหวานและการป้องกันนะคะก็เริ่มที่ตัวเราเองก่อนค่ะก็คือการ
ทดแทนมื้ออาหาร แต่ถ้าใครที่รู้สึก ช่วงนี้เราผอมลงเบื่ออาหารทานได้น้อยอันนี้ก็สามารถทานเสริมได้ใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถทานเสริมอาหารได้เลยเพราะว่าในลักษณะที่ทุกคนเบื่ออาหารจะรู้สึกไม่อยากเคี้ยวหรือว่า
เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพลดหวานมันเค็มค่ะ ออกกำลังกายให้เพียงพอค่ะอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอ
เลิกเหม็นอาหารเนาะจริงๆพวกนี้เราก็ใช้ตัว
ลดความเครียดในการทำงานแล้วก็ พักผ่อนดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วยค่ะ
ของปรุงแต่งกลิ่นโดยช่วยจากมัทฉะเลยค่ะแล้วก็ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็เม็ดแมงลักด้วยเนี่ยก็จะกลบกลิ่นโปรตีนได้ค่อนข้างดีก็จะทำให้กิน
แล้วช่วงวัยอายุคนปัจจุบันนะครับช่วงอายุ เป็นเบาหวานมากขึ้น
จริงๆแล้วเบาหวานก็มีอุบัติการเพิ่มขึ้นตามอายุค่ะคืออายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็พบเบาหวานมากขึ้นค่ะ
ง่ายเนาะเคี้ยวเล็กน้อยแถมอิ่มท้องแล้วก็เพิ่มแคลอรี่และโปรตีนในร่างกายได้ด้วย
แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจาก
โหเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เริ่มรู้สึกว่าเราเบื่ออาหารแล้วกินได้น้อย
เราก็มีการรับประทานอาหารที่มีรสหวานมันเค็มมีภาวะอ้วนมากขึ้นค่ะ
หลายคนบอกว่าพออายุเยอะแล้วเริ่มเหม็นโปรตีนเริ่มเหม็นเนื้อสัตว์แบบรู้สึกกินแล้วย่อยยากนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอผู้ป่วยเบาหวานที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ
อันนี้ก็จะเป็นอีก option หนึ่งที่สมมติว่าเรากิน
แล้วเราสามารถศึกษาพวกแบบว่า
เนื้อสัตว์ในมื้ออาหน้อยเราก็มา
อาหาร
top up ตรงนี้แน่นอนว่าไม่มี
ก็
กลิ่นของ
อาหารการกินก็มีข้อมูลมากมายหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์สุขภาพหรือว่าในเว็บของโรงพยาบาลก็มีแนะนำเรื่องอาหารเหมือนกันค่ะหรือว่า
โปรตีนแน่ๆแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นสาร ปรุงแต่งเลยอันนี้ตามธรรมชาติทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการจะสุขภาพดีขึ้น
จะ ดูตาม ในซูมที่ เขามีวันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของการแนะนำอาหารที่เกิดเบาหวานหรือว่าอาหารที่จะป้องกัน
ทั้งคนที่เป็นเบาหวานก็ใช้ได้คนไม่เป็นเบาหวานทานได้ไหมคะได้
การเกิดเบาหวานในอนาคตได้
ต้องบอกว่าเมนูนี้เราออกแบบให้กับทุกเพศทุกวัยเนาะไม่ว่าจะอย่างที่บอกคนอยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากกินเสริมเพิ่มน้ำหนักนะคะเมนูนี้เราออกแบบ
ค่ะก็สำหรับการเลือกรับประทานอาหารในผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็คือเน้นอาหารที่
แล้วถ้าไม่ชอบมัทฉะ
คุณเปลี่ยนได้ค่ะบางคนชอบโกโก้ก็สามารถใช้พวกนมโกโก้ผงคาคาวเนาะพวกนี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันใช่ไหมคะแต่เราจะหลีกเลี่ยงการแบบว่าเติมน้ำหวาน
มีเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลที่ไม่สูงนะคะเลี่ยงอาหารที่หวานจัดมันจัดหรือว่าไขมันสูงค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเราก็ควรจะรับประทานเป็นคาร์โบไฮเดรตซับซ้อนที่มีกากใยค่ะเช่นข้าวกล้องนะคะควินัวนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นขนมปังโฮลวีตหรือ
เหรือว่าเติมผงอะไรที่มันมีน้ำตาลเป็นสูงแต่เราก็อาจจะได้ในแง่ของน้ำตาลแฝงเนาะจาก
เพราะฉะนั้นซอสสตรอเบอรี่ไส้ตันสตรอเบอรี่เราไม่เอาเนาะ
ว่าข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะนอกจากนี้การเลือกรับประทานโปรตีนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญควรจะรับประทานโปรตีนชนิดที่
เราเอาเป็น อะไรที่ตามธรรมชาติที่อย่างเช่นผงโกโก้หรือผงชาไทยวันนี้กำลังมาแรง
มีไขมันต่ำนะคะเช่น ไข่อกไก่เป็นต้นนะคะและที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่หวานจัดนะคะมันจัด
ก็สามารถใช้แทนผงมัทฉะได้เช่นกันหรือว่า
คนกินกาแฟ
แล้วก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์
ค่ะก็อาจจะกินกาแฟรสกล้วยรสอะไรแบบนี้
อย่างในวันนี้ที่นี่ก็มีจัดบูธต่างๆให้มาร่วมกิจกรรมมากมายเลยมีบูธอะไรบ้างคะที่เด่น
โอเคมีความเป็นทีรามิสุนะคะสามารถทำได้เนาะ นอกจากนั้นตัวผลไม้เราปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
ปรับเปลี่ยนได้
ของเราก็จะมี
ผลไม้ปรับเปลี่ยนได้ที่เราไม่ชอบ
อันแรกก็จะมีเรื่องของสกรีนเรื่องของน้ำตาลให้คนไข้นะคะสำหรับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณ
ต้อง
คนไข้ที่อาจจะยังไม่เคยตรวจสุขภาพมาก่อนอาจจะมีการเช็คน้ำตาลง่ายๆที่ปลายนิ้วหรือดูระดับของ
แต่ว่าโภชนาการ ที่ไปเรียนจบเนาะหมอรู้ ผลไม้เนาะอย่างเมื่อกี้เห็นจริงๆว่าเราใช้
ระดับน้ำตาลในเลือดสะสมฮีโมโกลบิน A1C นะคะแล้วก็ของเราก็จะมีเรื่องของตัว
แสดงว่าในแง่ของน้ำตาลสะสมเราก็จะได้เพียง
ตรวจ เท้านะคะแล้วก็มีเรื่องของวัดเรื่องของดัชนีมวลกายนะคะแล้วก็ดูเรื่องของการตรวจตาให้กับคนไข้เบาหวานนะคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคือเลือกกินให้ถูก
ๆอยากจะให้ฝากหน่อยค่ะหลายๆคนอาจจะตอนนี้ที่อาจจะกำลังประสบ
เลือกปริมาณให้ดีแล้วก็ หลังจากกินเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรคะทุกคน
ปัญหาในเรื่องของภาวะเบาหวาน
ออกกำลังกายขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดอยากเข้ามาปรึกษาที่นี่สามารถเข้ามาปรึกษายังไงได้บ้างไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์แล้วก็เดินทางมาค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็เราได้สาธิตเมนูมัทฉะโบมิดีไลท์ที่ฮิตตามเทรนด์มากๆเลยถ้าใครอยากจะทำตามสามารถทำได้นะคะเพราะเราให้สูตรไปแล้วนะหรือว่าถ้าใครอยากจะลองชิมนะคะอย่าลืมแวะเวียนกันไปเล่นเกมแล้วก็ชิมมัทฉะโบมิดีไลท์ที่บูธโภชนาการนะคะวันนี้หมอมิวกับน้องลุงก็ขอลาไปก่อนนะเสร็จ
ขออีกทีได้ไหม อ๋อ ก็
ก็คลินิกเบาหวานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะก็
เราจะมาได้คำถามกับผู้ชมไหมคะ
รับปรึกษาทั้งการตรวจวินิจฉัยโรคเบาหวานค่ะแล้วก็การรักษาโรคเบาหวานรวมถึงการให้ความรู้ในแง่ของการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกายแล้วก็
คำถามไหมคะ มีเวลาสั้นๆ 2 คำถามค่ะ น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งอันนี้ให้น้องภูตอบได้เลย
การดูแลตรวจเท้าตรวจตาเบาหวานแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของผู้โรคเบาหวานด้วยค่ะก็สามารถมาติดต่อที่
ต้องบอกว่าน้ำผึ้งจริงๆแล้วก็เป็นแหล่งน้ำตาลชนิดหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะมีวิตามินและเกลือแร่ที่ต่ำกว่าน้ำตาลทรายเพราะสุดท้ายแล้วก็ยังจำเป็นจะต้องคุม